สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวค่ะดิฉันอิสริยากรอินทโชติรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะคะ คุณผู้ฟังคะในวันนี้เราก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยค่ะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยค่ะทหารเขมรบุกป่วนคณะผู้สังเกตการชั่วคราวจาก8ประเทศสมาชิกอาเซียนของไทยระหว่างลงพื้นที่ช่องอานม้าอนุสาวรีย์ตาอมทหารไทยต้องเข้าเจรจาเตือนเรื่องมารยาทวันที่ 19 สิงหาคม 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าคณะผู้สังเกตการชั่วคราวจาก 8 ประเทศสมาชิกอาเซียนได้แก่บรูไน มาเลเซีย ลาว อินโดนีเซีย เมียนมา ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ และเวียดนาม เดินทางลงพื้นที่ช่องอานม้า อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานีเพื่อตรวจสอบกรณีการรุกเข้ามาตัดลวดหนามของฝ่ายกัมพูชาถือเป็นการทำลายความไว้วางใจและละเมิดข้อตกลงหยุดยิง โดยบริเวณดังกล่าวเป็นตลาดช่องอานม้าเคยเป็นจุดผ่อนปลนทางการค้าที่ให้กัมพูชานำสินค้าขึ้นมาค้าขายแลกเปลี่ยนกับไทยมานานกว่า 20 ปีและพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่มีข้อตกลงตาม MOU 43 ที่ห้ามก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างแต่กัมพูชาได้ขึ้นมาก่อสร้างบ้านเรือนและสร้างครอบครัวรวมถึงอนุสาวรีย์ตาอม เมื่อมีการสู้รบที่ผ่านมาทำให้ทางการไทยสามารถกระชับพื้นที่และเข้าควบคุมพื้นที่ที่เป็นขอบเขตของไทยกลับคืนมาได้พื้นที่ดังกล่าวเป็นตลาดชุมชนชายแดนกัมพูชากว่า 80 หลังคาเรือนที่ตั้งอยู่บนพื้นที่บริเวณช่องอานม้าถูกล้อมด้วยรั้วลวดหนามหีบเพลงเมื่อคณะทูตสังเกตการชั่วคราวเดินทางมาถึงมีทหารชาวกัมพูชาจำนวนหนึ่งเข้ามาแสดงท่าทีไม่พอใจว่าไม่มีการแจ้งเตือนให้ทราบก่อนว่าจะมีคณะผู้สังเกตการชั่วคราวเข้ามาขณะที่ทหารไทยก็พยายามเจรจาพูดคุยพร้อมระบุว่าทหารต้องสุภาพและมีมารยาทมากกว่านี้เพราะทหารไทยยังมีมารยาทกับพวกคุณเลย และมาต่อกันที่ข่าวต่อไปค่ะกองทัพอากาศโชว์ความพร้อมของเครื่องบินโจมตีอัลฟาเจ็ตหรือฮันเตอร์นักล่าผู้พิฆาตไพรีพร้อมเสิร์ฟไข่เบอร์ศูนย์ให้กับผู้รุกรานประเทศไทยผู้สื่อข่าวรายงานว่าเพจกองทัพอากาศไทยโพสต์ข้อความพร้อมปฏิบัติการของเครื่องบินโจมตีอัลฟาเจ็ตหรือที่รู้จักในนามฮันเตอร์นักล่าผู้พิฆาตไพรีฝูงบิน 231 กองบิน 23 โดยระบุว่าพร้อมปฏิบัติการด้วยจิตใจที่ห้าวหาญของนักรบทางอากาศและศักยภาพของเครื่องบินโจมตีแบบที่ 7 ที่ได้รับการปรับปรุงขีดความสามารถให้มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยสามารถปฏิบัติการทางอากาศยุทธวิธีได้ทั้งกลางวันและกลางคืน สามารถใช้อาวุธโจมตีเป้าหมายภาคพื้นได้อย่างแม่นยำ โดยระบุว่าพร้อมปฏิบัติการด้วยจิตใจที่ห้าวหาญของนักรบทางอากาศ และศักยภาพของเครื่องบินโจมตีแบบที่ 7 ที่ได้รับการปรับปรุงขีดความสามารถ ให้มีเทคโนโลยีที่ทันสมัย สามารถปฏิบัติการทางอากาศยุทธวิธีได้ทั้งกลางวันและกลางคืน สามารถใช้อาวุธโจมตีเป้าหมายภาคพื้นได้อย่างแม่นยำ เพื่อดำรงให้กองทัพอากาศไทย มีความพร้อมในการรับมือต่อสถานการณ์ความมั่นคง ในการพิทักษ์รักษาธิปไตย ผลประโยชน์แห่งชาติ และปกป้องพี่น้องประชาชน ให้ปลอดภัยจากการรุกรานของข้าศึกศัตรู ดังคำกล่าวที่ว่า น่านฟ้าไทยจะไม่ให้ใครย่ำยี และมาต่อกันที่ข่าวต่อไปค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาเปิดชื่อ 25 จังหวัด เตือนฝนตกหนัก ภาคอีสาน ภาคเหนือ ระวังอันตรายน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า ประเทศไทยมีฝนลดลง แต่ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนตกที่สะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่รุ่ม เนื่องจากร่องมรสุมเลื่อนขึ้นไปผ่านภาคเหนือตอนบน และประเทศลาวตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำ กำลังแรงบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทย และอ่าวไทยมีกำลังอ่อนลง สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบน และอ่าวไทยตอนบนมีกำลังอ่อนลงโดยทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเดินเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้ ถึงเวลา 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดพะเยา น่าน อุตรดิตถ์ และตาก อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกล และนครพนม อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 23-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร และภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองและพังงา อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูง 1-2 เมตร กรุงเทพและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมาต่อกันที่ข่าวต่อไปค่ะ พลตรีวินไทยสุวารี โฆษกกองทัพบกกล่าวถึงกรณีที่ดร.ลีทูตรัฐมนตรีอาวุโสและรองประธานคนแรกของหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดและช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากทุ่นระเบิดแห่งกัมพูชา และนายเฮงรัตนา ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งกัมพูชา จัดแถลงข่าวเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2568 กล่าวหาว่าไทยระบุว่ากัมพูชาวางทุ่นระเบิดใหม่และมีการกักตุนทุ่นระเบิดไว้ใช้ ซึ่งกัมพูชาได้ปฏิเสธว่าไม่มีมูลความจริง และยังบอกอีกว่าพื้นที่ที่ทหารไทยเดินเหยียบทุ่นระเบิดได้รับบาดเจ็บ เป็นเขตสนามรบเก่าในช่วงสงครามในอดีต และยังคงมีทุ่นระเบิดจำนวนมาก ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งยังไม่ได้รับการกวาดล้างอย่างสมบูรณ์ โดยเฉพาะบริเวณแนวเขตแดน พลตรีวินไทยกล่าวว่าจากคำแถลงของทางฝั่งกัมพูชาดังกล่าว ทำให้ไทยรู้สึกถึงความสับสน ย้อนแย้งกับท่าทีที่ผ่านมาของทางฝ่ายกัมพูชามาโดยตลอด เพราะฝ่ายกัมพูชาไม่ตอบรับข้อเสนอของไทย ในการร่วมกันแก้ไขปัญหาทุ่นระเบิดในการประชุม GBC เมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2568 ที่ผ่านมา ทั้งๆที่กัมพูชาควรให้ความสำคัญในทันที ตามที่พยายามแสดงภาพลักษณ์ต่อสายตานานาชาติ ว่าเป็นประเทศต่อต้านการใช้ทุ่นระเบิด อีกทั้งมีเพียงฝ่ายทหารไทยเท่านั้น ที่เป็นเพียงผู้ประสบเหตุถูกทำร้ายด้วยทุ่นระเบิดอยู่ฝ่ายเดียวจำนวนหลายครั้ง และทุกครั้งที่เกิดเหตุก็เป็นพื้นที่ที่ฝ่ายไทยใช้ลาดตระเวนอยู่เป็นประจำมานานแรมปี จึงเป็นไปไม่ได้ที่จะมีทุ่นระเบิดตกค้างจากสงครามในอดีตตามที่กัมพูชากล่าวอ้าง ที่สำคัญที่สุดจากการเก็บกู้ทุ่นระเบิดจากสงครามในอดีตโดย TMAC ประเทศไทยที่ผ่านมา ก็ไม่เคยมีการพบทุ่นระเบิดชนิด PMN-2 มาก่อน ซึ่งทุ่นระเบิดชนิดนี้ถือเป็นทุ่นระเบิดใหม่ แตกต่างจากที่เคยพบในอดีตอย่างชัดเจน พลตรีวินไทยกล่าวอีกว่า นอกจากนี้ยังมีข้อสังเกตอีกประการหนึ่ง คือ ลักษณะการวางทุ่นระเบิดสอดคล้องกับหลักการยุทธวิธี โดยทุกเหตุการณ์จะอยู่บริเวณด้านหน้าของแนวการวางกำลังของฝ่ายกัมพูชา และมักพบว่ามีการนำกลุ่มทุ่นระเบิดมาวางติดตั้งใกล้ๆ กันอย่างเป็นระบบ โดยมีลักษณะถูกฝังลงไปบนผิวดินเพียงเล็กน้อย ทำให้ไม่พบว่ามีวัชพืชขึ้นปกคลุม และเมื่อเก็บกู้ขึ้นมาแล้วก็สามารถเห็นได้ชัดเจนว่ายังมีสภาพใหม่ ผิวด้านข้างมีตัวเลขและตัวอักษรกำกับอยู่สภาพคมชัด อ่านได้ง่าย เป็นที่น่าเสียใจว่าหลังจากมีข้อตกลงหยุดยิงแล้ว กัมพูชายังใช้ทุ่นระเบิดเป็นอาวุธทำร้ายฝ่ายไทยอยู่ ซึ่งถือเป็นการบั่นทอนอธิปไตยของไทย และกระทบต่อความสัมพันธ์ทั้งสองประเทศอย่างน่าเสียดาย และข่าวสุดท้ายสำหรับวันนี้ค่ะ รัฐบาลทหารเมียนมาประกาศมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วว่า การเลือกตั้งที่จะจัดขึ้นในประเทศ จะแบ่งออกเป็นหลายระยะ ซึ่งอยู่กับสถานการณ์ความปลอดภัยและการบริหารจัดการ ซึ่งการเลือกตั้งระยะแรกจะจัดขึ้นในช่วงสิ้นปีนี้ สถานีโทรทัศน์ MRTV ของทางการเมียนมา ระบุว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งเมียนมาประกาศจัดการเลือกตั้งทั่วไปแบบหลายพรรคการเมือง ระยะที่ 1 ในวันอาทิตย์ที่ 28 ธันวาคม 2568 นี้ และจะจัดเดินหน้าประกาศวันเลือกตั้งในระยะต่อๆไปให้ทราบกันหลังจากนี้ นักวิเคราะห์จำนวนมากเห็นตรงกับนักเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยหลายกลุ่ม ที่มองว่าการเลือกตั้งครั้งนี้น่าจะเป็นเพียงความพยายามของพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ผู้นำรัฐบาลทหารเมียนมา ในการสร้างความชอบธรรมและรักษาอำนาจของตัวเองเหนือรัฐบาลชุดใหม่ โดยไม่สนใจเสียงวิพากษ์วิจารณ์และคัดค้านจากประชาคมโลก หรือแม้กระทั่งเพื่อนบ้านในอาเซียน แท้จริงแล้วรัฐบาลเมียนมาส่งสัญญาณเตรียมการจัดการเลือกตั้งมาตั้งแต่ปี 2567 แล้ว หลังจากกองทัพเริ่มเพลี่ยงพล้ำในสมรภูมิรบจากการปฏิบัติการ 1027 ของกลุ่มชาติพันธุ์ติดอาวุธ เมื่อปี 2566 ทำให้รัฐบาลทหารเมียนมาตัดสินใจผ่อนคลายระเบียบพรรคการเมือง ก่อนที่จะเริ่มสำรวจสำมะโนประชากรในเดือนตุลาคม เพื่อนำข้อมูลมาจัดทำรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง สัญญาณที่ชัดเจนอีกอย่างหนึ่งนั่นคือ การกล่าวสุนทรพจน์ปีใหม่ของมินอองไลน์ที่ยกให้การจัดการเลือกตั้งที่เสรีและเป็นธรรม เป็นเป้าหมายสูงสุดของรัฐบาลทหารเมียนมาในปีนี้ และได้เริ่มเดินหน้าจัดเตรียมการเลือกตั้งแบบเต็มสูบ ซึ่งรวมถึงการชี้แจงประเด็นนี้กับเพื่อนๆอาเซียนในวงประชุมต่างๆ จนนำมาสู่การยกเลิกคำสั่งภาวะฉุกเฉินทั่วประเทศเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา ในด้านหนึ่ง รัฐบาลเมียนมาอาจมองว่า การจัดการเลือกตั้งจะสะท้อนให้เห็นถึงภาพลักษณ์ในการพยายามกลับคืนสู่กระบวนการประชาธิปไตยของรัฐบาลทหาร เพื่อร้องความเห็นใจจากนานาประเทศ ในช่วงที่กองทัพกำลังย่ำแย่ และค่อยๆสูญเสียพื้นที่ควบคุมให้กับกลุ่มต่อต้านก่อนหน้านี้ แต่การตัดสินใจดังกล่าวเพิ่มความเสี่ยงให้ประชาชน และทำให้กลุ่มเคลื่อนไหวต่างๆ รวมถึงองค์การสหประชาชาติ ออกมาวิจารณ์ว่าการจัดการเลือกตั้งทั้งๆที่สถานการณ์สู้รบยังไม่สงบ อาจทำให้เกิดความขัดแย้งยิ่งลุกลามบานปลาย ไปจนถึงการยกระดับความรุนแรงในการเลือกตั้งได้ นี่ยังไม่นับไปถึงการคว่ำบาตรการเลือกตั้งของพรรคการเมือง กลุ่มชาติพันธุ์และชาวเมียนมาที่ต่อต้านรัฐประหาร ซึ่งก็จะทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้ ขาดความชอบธรรมไปโดยปริยาย แม้ว่ารัฐบาลทหารเมียนมาจะระบุว่าการเลือกตั้งในรอบนี้จะมีพรรคการเมืองส่งผู้สมัครลงชิงชัยในศึกเลือกตั้งทั่วไปมากกว่า 50 พรรคการเมืองก็ตาม ปัจจุบันมี 63 พื้นที่ที่ยังคงตกอยู่ในภายใต้คำสั่งภาวะฉุกเฉิน เนื่องจากการสู้รบยังเข้มข้น ขณะที่พื้นที่ในความครอบคลุมของกองทัพจริงๆ มีเพียงแค่ประมาณ 1 ใน 5 ของประเทศเท่านั้น ส่วนพื้นที่ 2 ใน 5 เป็นของฝ่ายต่อต้านหลายกลุ่ม และที่เหลือคือพื้นที่ที่ยังมีการสู้รบแย่งชิงกันอยู่ ข้อมูลจากสถาบันระหว่างประเทศเพื่อศึกษายุทธศาสตร์ในอังกฤษ ชี้ว่า นับตั้งแต่ต้นปีจนถึงเดือนกรกฎาคม เกิดเหตุความรุนแรงมากกว่า 6,200 ครั้ง ใน 257 เมืองจากทั้งหมด 330 เมืองทั่วประเทศ แบ่งเป็นเหตุโจมตีและการปะทะกว่า 3,600 ครั้ง เหตุวางระเบิดกว่า 300 ครั้ง การโจมตีทางอากาศพุ่งสูงทะลุ 1,900 ครั้ง ขณะที่มีการทำลายโครงสร้างพื้นฐานอีกหลายร้อยครั้ง ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา รัฐบาลทหารเมียนมาพยายามออกมาตรการต่างๆ เพื่อหวังให้การจัดการเลือกตั้งเป็นไปได้อย่างราบรื่น ทั้งการเสนอรางวัลให้กับฝ่ายนักรบฝ่ายต่อต้านที่ยอมวางอาวุธ และการออกกฎหมายที่เข้มงวดเพื่อจัดการกับกลุ่มผู้ประท้วง หรือผู้ที่วิพากษ์วิจารณ์การเลือกตั้ง ซึ่งจะมีโทษจำคุกสูงสุด 10 ปี ขณะที่การทำลายบัตรเลือกตั้งและคูหาเลือกตั้ง รวมทั้งทำอันตรายหรือข่มขู่คุกคามผู้มีสิทธิเลือกตั้ง ผู้สมัครและเจ้าหน้าที่ที่จัดการเลือกตั้ง ได้กำหนดระวางโทษจำคุกสูงสุดเอาไว้ที่ 20 ปี แต่มาตรการเข้มงวดดังกล่าวอาจไม่ได้ผลนัก หลังจากกลุ่มชาติพันธุ์ติดอาวุธ เช่น กองทัพอารักันประกาศเดินหน้าขัดขวางการเลือกตั้งในพื้นที่ควบคุม ในรัฐยะไข่แล้ว เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมารัฐมนตรีต่างประเทศมาเลเซีย ในฐานะประธานอาเซียนระบุว่า เตรียมเยือนเมียนมาร่วมกับรัฐมนตรีต่างประเทศอินโดนีเซีย ไทย ฟิลิปปินส์ในช่วงกลางเดือนหน้า เพื่อให้รับทราบถึงสถานการณ์จริงในพื้นที่ และจะนำข้อมูลที่ได้ไปหารือในวงประชุมอาเซียนเดือนตุลาคมนี้ คาดว่าการไปเยือนรอบนี้ เมียนมาจะชูประเด็นการเลือกตั้งมาเป็นจุดขายแน่ๆ หลังจากเมียนมาพยายามผลักประเด็นนี้ผ่านเวทีอาเซียนมาตั้งแต่ต้นปี และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังทุกท่าน ในรายการเปิดคลื่นคุยข่าวค่ะ ถ้าหากคุณผู้ฟังทุกท่านต้องการฟังรายการย้อนหลัง สามารถรับฟังได้ทาง YouTube Channel กองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉัน อิสริยากรอินทโชติและทีมงานทุกท่านขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิดหรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน 1377 เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน
จากต้นไม้ต้นหนึ่งที่ใครคนหนึ่งเคยปลูกไว้ วันนี้ได้เติบใหญ่ออกผล
แต่เคยรู้บ้างไหมว่ายังมีใครอีกคน ที่ยังคงรดน้ำพรวนดินทุกคืนวัน
เฝ้าคอยก้าวตามรอยความดีเรื่อยไป ไม่ว่าใใครจะเห็นหรือไม่ไม่สำคัญ
ไม่เคยละทิ้งที่เคยตั้งปณิธานจะสืบสานรักษาต่อยอดต่อไป
และหากสองมือส่งต่อให้อีกร้อยมือจับมือ60 ล้านมือร่วมมือให้เป็นหนึ่งใจ
ต้นไม้ก็คงสวยงามเติบโตมั่นคงยิ่งใหญ่สมพระทัยในหลวงของเรา
และใต้ธงไตรรงค์ของไทยที่ยังร่มเย็นดีอย่างนี้ ก็เพราะมีจุดเหนี่ยวดวงใจ
ถ้าลองมองให้ซึ้งค่อยๆดูจะเข้าใจว่าใครยังยืนเคียงข้างคนไทยทุกๆคน
เฝ้าคอยก้าวตาม รอยความดีเรื่อยไป ไม่ว่าใครจะเห็นหรือไม่ไม่สำคัญ
ไม่เคยละทิ้ง ที่เคยตั้งปณิธานจะสืบสานรักษาต่อยอดต่อไป